มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
และถวายสัตย์ปฏิญาณ และนำข้าราชการถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
เฉลิมพระชนมพรรษาแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท อายันตุโพนโตเทวสังโย ข้าแต่ฝูงเทพนิกร อมรพรหมินทร์อมรินทราธิราช สัพเพกาเมซึ่งสถิตทิพยวิมานมาศเมืองสวรรค์ชั้นชกามาพจร อีกทั้งเทพเจ้าอันมีมเหสวนสภาเดชซึ่งสิงสถิตอยู่ขอบเขตเขาจักรวาลและทั้งพระสยามเทวาธิราช อันตริเขวิมาเน อีกทั้งอากาศพิมานภูมิเทวดาเป็นอาทิ ทั้งท้าวทัตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรุราชอีกทั้งเทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์ทรงมหิทธิอำนาจเป็นต้นว่าพระสยามเทวาธิราชพระเอื้องเงินพระทรงเมืองพระหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ เทพยดาเจ้าอันสิงสถิตทุกประเทศเขตแคว้นแสนโกฏจักรวาลทวีปน้อยใหญ่ ไตรโลกธาตุ จงตั้งทิพยโสตเสวนาการสดับฟังประกาศของข้าพุทธเจ้า ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากบรรดาราชการพนักงานและประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีทุกหมู่เหล่า ซึ่งได้มาประชุมพร้อมกันในมณฑลเขตสถานที่นี้ล้วนมีจิตโสมนัสปรารถนาถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงเป็นพระประมุขของชาติและทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก มีพระหฤทัยประกอบไปด้วยพระเมตตากรุณาอยู่เป็นเนืองนิตย์ ด้วยพระประสงค์จำนงหมายจะให้ประชาชนทั้งหลายมีความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้า เหล่าบรรดาราชการพนักงานและประชาชนทุกหมู่เหล่า ระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจึงพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคลเพื่อถวายพระเกียรติในวโรกาสอันเป็นมงคล สมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นพลเมืองที่ดี มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ สมานสามัคคี ดำรงตนเป็นประโยชน์ ต่อสังคม และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่แผ่นดิน
ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่ อาจแพ้ ผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน
ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูที่เคารพ และพี่ๆน้องๆอนุบาลชลบุรีที่รักทุกคนครับ การจัดนิทรรศการเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญสามประการ คือ หนึ่ง เพื่อเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะพระประมุขแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ให้ทุกคนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ตระหนักและสำนึกในพระคุณของพ่อ สาม เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ศึกษาพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน อาทิเช่น การจัดป้ายนิเทศ แสดงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจทั้งสองข้างของอาคารอนุบาลสิรินธรแห่งนี้ การจัดนิทรรศการมีชีวิตของสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก บริเวณหอประชุมชั้นสอง อาคารอนุบาลสิรินธร เพื่อนำเสนอผลงานนักเรียนเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในหัวข้อดังกล่าว ในหลากหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านการเล่นเกม การทำงานศิลปะ และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานตามอัธยาศัย
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอ
มีวิธีน้ำค่ะ ใช้การแอสโมซิสคือการดูดซึมค่ะ
เพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ
และพืชสามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ
จะสุขกายและใจจน
มีการขยายพันธุ์พืชมีแครอทด้วยค่ะ
เพียงพอ
นี่นะคะเป็นต้นใบชะพลูค่ะ เป็นกะเพราเป็นใบกะเพรานะคะ
เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่ง